สวัสดีครับผมภูวินจาก Riser Music นะครับ แล้วก็ท่าประจำประจำตัวเหรอ
ยอมเทเธอหมดทั้งหน้าตักยอมให้เพราะเธอมันที่รัก ไม่เคยคิดจะพักก็รักก็รักให้ทำไง
ครับเพลงนี้ชื่อว่า All In เทหมดหน้าตักนะครับผมเพราะว่ารู้สึกว่ามันเป็นเพลงที่เป็นการลองเสี่ยงดวงดู เราลองเทความรักที่มีทั้งหมดให้กับคนคนหนึ่งดู ส่วนเขาจะรับหรือไม่รับอันนั้นอีกเรื่องหนึ่งครับ รู้สึกว่าท้าทายครับแล้วแล้วอีกอย่างคือมันมันเป็นการเปลี่ยนลุคด้วยครับผมก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะครับ แล้วก็เอ่อฝากไปเต้นกันด้วยครับ ยกให้เธอเป็นคนคนเดียวที่พิเศษ ใจมันรวนๆอย่างนี้เพราะจะเป็นเหตุ feel กำลังดีมีเธออย่างนี้ จบเกมเกมนี้เอาไปเลยหมดทั้งใจ
เออโอเค
ครับก็ช่วยคิดกันครับช่วยคิดกัน แล้วก็เอ่อรู้สึกว่าฟอนต์ก็เข้ากับคอนเซปต์ เอ็ม วี มากๆเลยก็เลยลองติดต่อไปครับเอ่อเพื่อไม่ให้ spoil เยอะเผื่อคนไปดู เอ็ม วี ก็ถ้าเคยใครเคยดู ศูนย์ศูนย์เจ็ด Casino Royale ก็จะมี feel นั้นอยู่ครับ
เราทำงานกับน้องเป็นยังไงบ้าง
อุ้ยสนุกมากแล้วบอกเลยว่าฟอนต์นิสัยน่ารักมากๆเลยครับผมแล้วก็บอกเลยว่าสำหรับแฟนๆของฟอนต์ใน เอ็ม วี ฟอนต์สวยมากมีช็อตออคิวเยอะมากๆครับ
ทั้งหมดที่มีจะขอยกให้เธอ
เททุกอย่างที่มีอ่ะบอกเลย
เออ
ถ้าชีวิตจริงเทหมดหน้าตักให้กับการกินครับ
เพราะอะไร
อร่อย
มีแบบ category ประจำตัวไหมแบบอาหารประเภทนี้ที่ชอบกิน
<laughs> ปิ้งย่างชาบูเนื้อครับไม่ยายสิพี่หิวพูดแล้วหิวเลยมันใช้ได้นะแต่อาจจะไม่ซึ้งมาก
ลองลอง test ให้หน่อยได้ไหมสมมติว่าแบบคนที่ชอบเดินผ่านสักหนึ่งคนจีบเขา
<laughs> ยอมเทเธอหมดทั้งนะ <laughs> มันไม่น่า work นะพี่
ไม่ได้เหรอ
มันอาจจะยังนะ
อาจจะยังนะ
ห้าหกครับอาจจะไม่ได้คลั่งรักแต่ว่าเทหมดทั้งใจครับใหม่
สำหรับ
สำหรับตัวเองแล้วก็เป็นเพลงใหม่ด้วยครับผมฝากด้วยนะครับซิงเกิลใหม่ล่าสุดนะครับ ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่ติดตามกันแล้วก็รอผลงานนะครับผมแล้วก็ขอบคุณทีมงานเบื้องหลังทุกๆคนด้วยนะครับผมที่ช่วยทำเพลงนี้ออกมาที่สำคัญขอบคุณฟอนด้วยนะครับที่ร่วมมาเล่นด้วยกันนะครับขอบคุณตัวเองครับที่ ที่ทำครับ <laughs> ครับผมขอฝากซิงเกิลใหม่ล่าสุดด้วยนะครับ All In นะครับเทหมดหน้าตักสามารถดู เอ็ม วี ได้แล้วตอนนี้บน YouTube ของ Riser Music และ Streaming ทุกแพลตฟอร์มเลยนะครับยอมเทเธอหมดทั้งหน้าตักยอมให้เพราะเธอเป็นที่รัก ไม่เคยคิดจะพักก็รักก็รักให้ทำไง ยอมให้เธอคนเดียวแค่คนนี้พอขอรักแค่เธอคนเดียวเรื่อยไปให้เป็นคนในใจก็ยอมทั้งนั้นเพราะเป็นเธอโอ้บ๊ายบายครับ